สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับกรรมการบริหาร บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์วันนี้อยากจะมาคุยกับท่านสมาชิกหลายๆท่านพร้อมทั้งประชาชนทุกคนด้วยว่าการประกันภัยรถยนต์เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ตัวหนึ่งคือค่าลากรถหรือเรียกว่าค่าขนย้ายค่าลากรถหรือค่าขนย้ายเนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อ รถได้เกิดอุบัติเหตุไม่สามารถที่จะใช้งานได้ถ้าเกิดใช้งานต่อไปอาจจะเป็นอันตรายต่อรถของท่านและและคนอื่นด้วยบริษัทก็จะจัดเจ้าที่นะมีรถลากมาให้ท่านจะจ้างก็ได้ เพราะในกรมธรรม์ทุกๆกรมธรรม์ก็จะเขียนไว้ว่ามีค่าลากหรือค่าขนย้ายเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าซ่อมเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะเกิดเหตุที่เชียงใหม่สมมติว่าท่านซื้อไปประเภทหนึ่ง ท่านเกิดเหตุที่เชียงใหม่ จนกระทั่งรถท่านไม่สามารถขับมาได้ท่านจะใช้สิทธิ์ลากจากเชียงใหม่มากรุงเทพก็ได้ แต่ก็ต้องคำนวณว่านะ ท่านบ้านอยู่ไหนล่ะ นะบ้านท่านอยู่เชียงใหม่ มีเหตุผลไหมที่ต้องลากมากรุงเทพ ท่านก็ต้องลากไปเชียงใหม่ดิเอาไปอู่ใกล้บ้านของของคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยู่ในกรุงเทพแต่เวลาเดินทางไปทำธุระหรือไปเที่ยวที่เชียงใหม่ เกิดอะไรที่เชียงใหม่ คุณใช้สิทธิ์ลากรถเข้ามาที่กรุงเทพได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าลาก เช่น รถคุณเสียหาย ห้าหมื่น ซ่อม ห้าหมื่น ก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่าขนย้ายหรือค่าลากรถจากเชียงใหม่มากรุงเทพถ้าเกินคุณต้องออกเอง มีมีทุกเงื่อนไขอยู่ในนั้นนะเฉพาะรถที่เป็นประเภทหนึ่ง สองบวกและสามบวกเท่านั้น อย่างอื่นไม่มีเพราะฉะนั้น ค่าขนย้ายบางบริษัทก็มีเจ้าที่ไปดูแลท่าน แต่ถ้าบางบริษัทไม่มี นะท่านก็สามารถที่จะจ้างรถจากภายนอกเข้ามาแต่ท่านต้องแจ้งราคาก่อนนะว่าค่าลากเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดมันแพงมากบริษัทก็จะใช้เอาซอร์สของบริษัทเพราะฉะนั้น การประกันภัยรถยนต์เนี่ยนะโอกาสเกิดเหตุ ค่อนข้างจะมีบ่อย จู่ๆขับไปแล้วไปคว่ำเพราะมีประเภทหนึ่งเราก็สามารถให้ค่าขนย้ายท่าน แต่ถ้าเป็นประเภทสามล่ะ ไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นสองบวกสามบวก ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะสองบวกสามบวกนะจะคุ้มครองก็ต่อเมื่อรถคุณ ชนกับยานพาหนะทางบกคว่ำเองเข้าไปคุ้มครองถ้ารถคุณซื้อเพศหนึ่งไหวซื้อเพศหนึ่งสิครับมันมีการคุ้มครองหลากหลายมากกว่า มันมีการคุ้มครองถึงนะค่าลากค่าค่าขนย้าย ล้วนแล้วแต่เป็นวิชาประกันวินาศภัยที่ศรีกรุงโบรกเกอร์จัดมาเพื่อท่านมีความรู้แต่ไม่เป็นไรนะครับนะท่านที่เป็นสมาชิกหรือประชาชนทั่วไปไม่เข้าใจตรงไหนโทรมานะที่เบอร์ศูนย์ สอง แปด หก เจ็ด สาม แปด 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 ผมมีเจ้าที่ไว้ตอบปัญหาตอบคำถามของพวกท่านเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็สมาชิกทั่วประเทศเลยเรายินดีเป็นที่ปรึกษานะครับศรีกรุงโบรกเกอร์ดูแลท่านต่อต่อเวลาครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ